มันเข้าไปในคลิปว่ะ แม็กพูดสิวันนี้ทำอะไรเดี๋ยวกันนะ เดี๋ยวเข้ามา
พี่เราจะไปทำอะไรเนี่ยยังไม่รู้เลยเนี่ย
กิจกรรมอะไร
งานอะไร
ทำไมมัน
อันนี้เล่นน้ำด้วยกันไหมคะ
ไม่อ่ะไม่อ่ะ
มาแล้วไม่ไปเล่นอ่ะไม่ไหว
อืม
เดี๋ยวเป็นลม
ไหนๆก็มาแล้ว
อย่าคนไม่ได้นอนเนี่ยทั้งคืนเนี่ย ไม่ยอมนอน
นอนไม่หลับนอน
เนี่ยติดนิสัย
ตี 3ไอ้ตี 5
มันชินแล้วอ่ะ
เพลงเลย
เออ
เฮ้ยเพิ่งมาแต่งตอนตี 5
มานอนตอนเช้ากันเนี่ย
อ้าวทำไมเป็นเงียบ คือมันเงียบพี่
เหรอ
มันเลยมีอะไรในหัว
เหรอ
จริง
เหรอ กินได้ป่ะ
บอกนะ
อ๋อหัวฟูไว้
แม็กเดี๋ยวให้พูดวันเนี้ย อ่ะพูดดิ
วานานาวา วานานาวา
ได้เลยค่ะ
สวัสดีครับแม็ก S11 นะครับตอนนี้นะครับผมถึงที่ตึกจันมินแล้วเตรียมออกเดินทางครับกับ gossipstsrrally Trip นะครับผมวานานาวานะครับที่หัวหินนะครับก็เดี๋ยวเดินทางนะถึงช่วงบ่ายๆครับก็อาจจะมีแวะกินข้าวก่อนนะครับ วันนี้เต็มที่ครับผม นอนมาเต็มที่ครับ พี่รถแท็กซี่รถแท็กซี่มาตื่นตรงเนี้ยพอดี